สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้จะพาไปชมบรรยากาศของลานกางเต็นท์บริเวณสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ แถวหาดสวนสนจังหวัดระยองค่ะ ทางเข้าจะตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข 3145 ติดริมทะเลหาดสวนสนเลยค่ะ สำหรับคนที่จะกางเต็นท์ขับเข้ามาแล้วให้ติดต่อจ่ายเงินที่ป้อมตรงนี้ก่อนค่ะ ค่ากางเต็นท์คนละ 50 บาท ในส่วนของค่าเข้าตอนนี้ยังไม่ได้คิดนะคะ แต่มีการตั้งอัตราจ่ายและติดป้ายรอไว้แล้ว เจ้าหน้าที่แจ้งว่าในอนาคตจะมีการเรียกเก็บค่าเข้าค่ะ แล้วก็อาจจะมีการปรับในส่วนของค่ากางเต็นท์ลงแทนค่ะ ยังไงถ้าใครจะไปก็ลองเช็คข้อมูลอัปเดตกับทางเจ้าหน้าที่อีกทีนะคะ มาดูในส่วนของลานกางเต็นท์กันค่ะ ลานแรกจะอยู่ฝั่งเดียวกับป้อมเก็บเงิน แล้วก็ถ้าเราขับต่อเข้ามาจากตรงด้านข้างของลานแรก ด้านในจะเป็นบริเวณลานจอดรถ และยังเป็นลานจอดสำหรับรถบ้านด้วยค่ะ และจากตรงลานแรกถ้าเดินไปแถวลานจอดรถจะมีห้องน้ำบริการอยู่1จุด ด้านในอาคารจะมีแต่ห้องสุขาบริการค่ะ สำหรับคนที่มากางเต็นท์เข้าฟรีเลยค่ะ สำหรับคนที่มาเที่ยวหาดสวนสนถ้าจะใช้บริการต้องจ่ายค่าเข้าดังนี้ค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ และด้านนอกกลางแจ้งหน้าห้องน้ำจะมีถังขนาดใหญ่ตามในภาพค่ะ ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือหยุดยาวเจ้าหน้าที่จะเติมน้ำไว้ สามารถอาบน้ำตรงนี้ได้ค่ะ เดินเลยห้องน้ำต่อไปไม่ไกล มีพื้นที่สำหรับล้างภาชนะบริการตรงนี้ค่ะ ส่วนลานที่2จะอยู่ตรงบริเวณป้ายค่าเข้า ตรงข้ามกับป้อมเก็บเงินค่ะ ด้านหลังของลานที่2มีบ้านพักบริการอยู่1หลัง ชื่อว่าบ้านชายหาด ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พักได้ 15 คน ราคา 2,000 บาท แล้วก็บริเวณด้านหลังของบ้านชายหาด จะมีห้องน้ำบริการอยู่อีก1จุด ตรงนี้จะมีทั้งห้องอาบน้ำและห้องสุขาบริการค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ และด้านข้างของลานกางเต็นท์ที่2มีบ้านพักบริการอีก2หลัง หลังนี้ชื่อว่าบ้านชมคลื่น ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องอาบน้ำ 2 ห้องสุขา พักได้ 15 คน ราคา 2,000 บาท หลังนี้ชื่อว่าบ้านรับลม ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องอาบน้ำ 2 ห้องสุขา พักได้ 10 คน ราคา 1,000 บาท ด้านหลังของบ้านรับลม มีห้องน้ำบริการอีก1จุดค่ะ ด้านข้างที่ติดกับบริเวณลานจอดรถ จะเป็นอาคารสำนักงานค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลานกางเต็นท์และบ้านพักได้ตรงนี้ค่ะ เบอร์ติดต่อของสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ